ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันศุกร์ที่ 30 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง มันเกี่ยวกับความเชื่อของคุณ ถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเคลื่อนไป และสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลย มัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 20 องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความชั่วร้าย หรือเหตุร้ายที่ผู้คนประสบ นั่นไม่สอดคล้องกับธรรมชาติของพระองค์ พระองค์เป็นความรักที่ปรากฏเป็นตัวตน ไม่มีความมืดในพระองค์ สิ่งใดก็ตามที่คุณอาจทนทุกข์ ซึ่งไม่สอดคล้องกับการจัดเตรียมของพระคริสต์ในข่าวประเสริฐ ไม่ได้มาจากพระเจ้า คุณต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ มันเกี่ยวกับความเชื่อของคุณ และวิธีที่คุณใช้มัน พระเยซูเจ้าตรัสในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราว่า สิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลย นี่คือคำประกาศอธิปไตย ดังนั้นคำถามคือ คุณกำลังทำอะไรกับความเชื่อของคุณ คุณกำลังใช้ความเชื่อให้เกิดผลอย่างไร พระคัมภีร์กล่าวว่า คนชอบธรรมของเรานั้นจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ ฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 38 การใช้ความเชื่อของคุณจากการกับวิกฤตการณ์ในชีวิตทุกวัน เป็นความรับผิดชอบของคุณ แต่ปัญหาคือ บางคนทำให้ความเชื่อของพวกเขาเป็นโมฆะหรือไม่เกิดผล ถ้าพวกที่ถือตามธรรมบัญญัติจะเป็นทายาท ความเชื่อก็ไร้ความหมาย และพระสัญญาก็เป็นโมฆะ โรมบทที่ 4 ข้อที่ 14 ความเชื่อสามารถถูกทำให้เป็นโมฆะได้หรือ ใช่ อย่างเน้นๆ ในมาระโกบทที่ 7 ข้อที่ 13 พระเยซูตำหนิชาวยิวที่ทำให้พระคำของพระเจ้าไร้ผลตามประเพณีของพวกเขา ประเพณีในที่นี้หมายถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมส่วนบุคคล และสิ่งที่คุณเชื่อ ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้า คุณทำให้พระคำไม่มีผลในชีวิตของคุณ และความเชื่อของคุณจะถูกทำให้เป็นโมฆะ ความไว้วางใจของคุณต้องอยู่ในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระคริสต์เสมอ นั่นคือจงดำเนินชีวิตโดยความเชื่อของพระองค์ กาลาเทียบทที่2ข้อที่20 ฮาเลลูยา คุณดำเนินชีวิตโดยความเชื่อของพระองค์อย่างไร โดยการดำเนินชีวิตตามพระคำ เป็นผู้ปฏิบัติตามพระคำ ยากอบบทที่1ข้อที่22กล่าวว่า แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ พระบิดาที่รัก โดยความเชื่อในพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์มีชัยเหนือสถานการณ์และสภาวะการต่างๆ พลังแห่งความชอบธรรม ความสำเร็จ สุขภาพของพระเจ้า ชัยชนะ และความเจริญรุ่งเรืองได้ถูกเปิดใช้งานในชีวิตของข้าพระองค์ ขณะที่ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ ได้รับการชี้นำและการดลใจโดยสติปัญญาของพระองค์ เพื่อทำให้น้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์สำเร็จสำหรับข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์